สวัสดีครับเต่าเต้เขียวเต้วยังนุ่ม สามทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับมือนี้กับมาผมมาพอกับสามทิดอยู่ทางใต้บ้านพี่ครับ ครับมือนี้สามทิดมีโอกาส ออกมาเล่นทางใต้บ้านพี่ครับว่าสิมาหาทิดลามาเล่นน้ำทิดลา อย่างเงี้ยข่าวว่าทิดลา ขึ้นอ้อยก็เลยสิมาเบิ่งครับแกสิขึ้นไปใส่สิเอาไปขายหรือสิเอาไปปลูกครับแต่ว่าเอาไปขายคือสิบ่แม่นหรอกพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ทันได้เปิดหีบครับ นี่เป็นสาเพิ่นครับนี่ ตะกี้มันหกหมองนี่หกแห้งครับ เรากับปลาไหลหรือว่าเอี้ยนนี่หลายครับนี่หมองนี่ บัดทีนี้เพิ่นมาอยู่มาเฮ็ดเอา เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดมา เบิ่งมาแง่งเอาแปดดีครับบัดนี้เป็นสาขุดดอกลงอีกเราก็เอาแมคโครมาปราบมาเฮ็ด หนทาง เอาต้นไม้ต้นหยังขึ้นครับปลาเพิ่นหลายครับนี่ ปุ่นที่ลาขึ้นอ้อยต้วนๆอยู่พุ่น ใกล้สิแล้วละสามทิศว่าสิมาซอยคือสิบ่ได้เฮ็ดซอยหรอก บ่ได้เอาเสียขันยาวมาเทีย แกสิเอาไปปลูกนั่นแหละครับเพราะว่า ขายก็คือสิบ่ทันได้แม่นหรอกเพราะว่าเขาบ่ทันได้เปิดหีบคือว่านั่นแหละ อันนี้สิปลูกหยังนี่เฮ้ย ตีไว้สิปลูกหยังนี่ ฮะ นี่สิปลูกหยัง บุปลูกอ้อย นี่สิปลูกข้าวโพดพะนะ เตรียมดินไว้แล้วแต่ว่าของยายนางกัน ของสามทิศอยู่ หน้าโคก ลุงยัดกับ มายกไข่มือนี่ละว่อง เศร้าๆนะครับสามสิบท่านออกไปเบิ่งอยู่ เอารถ อีสมยกเลย คือบ่ตัดปลายมันออกเนี่ย
คนงานตัดไงบ่
ผู้ใดเป็นคนตัด อ๋อ เฮ็ดไปทั่วเถอะวะ เพิ่นยกกับหลานเพิ่นครับ จังมันนี่ตัดไว้จังมันนี่หาอะไรนี่ ฮะ
หาชีพ
หก ห้าสามสิบ ทีละ โอ้
มาถือตะกล่องแต่เปิดละไม่ไปสักอย่าง
อ้าวก็มาให้กำลังใจสินี่ละ
โอ้ย
สามร้อยห้าสิบเหรียญเด้นี่กันเหรียญให้เด้อ
เนี่ยเดิน
เอาอีกแล้ว เดือนนี้ที่ปรุงหมดเลยบ่ เอามันออกหมดแล้วบ่ เอามันน้อยก็เอาออกนะ
ดินแล้ว
โอ้โหมันหลาบน้ำท่วม มองคุณครับมองมองมองไอ้ น้ำมันท่วมมันของ แม่ทิลาดูดูนั่นเพิ่นสิปลูกอ้อยคือกัน จากไรที่หลายอยู่นั่น หกบ่ จากไรอยู่นั่น แปด อยู่นั่นอีกแปดไรครับสิปลูกอ้อยหมดพะนะเอามันออกหมดแล้ว มันเป็นตะปลูกตั้งหลายปีแล้วน้ำมันท่วมตลอดเนาะปลูกมันเนาะ ปลูกอ้อยมาเลยปลูกอ้อยมาเลย ปูนมันไปปลูกของเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพุ่น สามร้อยห้าสิบมัดว่าสั่นแจ้จ้างคนตัดไว้ให้บัดนี้คนงานก็บ่เอาไปออกให้บัดนี้โอ้ อ้อยไม้บ่นี่อ้อยไม้บ่นี่ อันนี้ก็แม่นติหกหกนี่ ทุเรศอีหลีวะ ทิดหลาลอยไร่ครับ อันนี้สิไปปลูกอีกบ้านอื่นพุ่นเลยครับบ่แม่นของเจ้าของเด้ ไปเศร้าเพิ่นเฮ็ดอีกพุ่นเด้บ่ธรรมดาเด้ เฒ่าแก่เนาะ อันเฮ็ดอยู่นี่ก็เป็นที่เพิ่นนั่นแหละครับเพิ่นให้ทิดหลาเฮ็ด แต่ทิดหลาเบิ่งทิดหลาแง่งนี่ หลายไร่เลยครับนี่ จากไรทิดหลาหมดอยู่นี่ ฮะ หน้านี่จากไรนี่ พอพอพอสามสิบบ่ ทงนี่ก็ ประมาณยี่สิบไร่ได้เลยครับนี่ แต่ถ้าเป็นหน้านี่ก็ประมาณ สิบแล้ว เป็นหน้าเขาครับมันเฮ็ดหน้าเขานำ ของบนนี้ อันนี้ปลูกมันคือสีเน่าหมดแล้วล่ะ อันนี้แก้เห็ดอ้อยครับ เขาแก้ทิดหลาลอยไร ที่ปลูกใส่อ้อยตุลานี่เป็นอ้อยตุลา น้ำน้ำไห้ต้องฝ้าวปลูกครับเพราะว่า กลัวมันสิฮอด เดือนสี่เดือนห้าฮอดแรงนี่ให้มันใหญ่แล้วครับเพราะซันมันสิตายหมด ถ้าถ้าปลูกไม้นะครับเพราะว่า เอารถปลูกมันลงบ่ลึกคือจังแท่งร่องเอารถแท่งร่องเราเอาคนปลูกมันสิลึกครับ เอารถปลูกนี่มันมันมันสิลงบ่ลึกก็เลยต้องปลูกเร็วเนี่ย จับซอยที่หลายจักมัดสองมัดกันนะ นี่ไหมคนงานกับบ่ตัดปลายออกให้แกแน่เนาะ คือได้มัดไหมบัดนี้ จ้างเพิ่นมัดจักบาทนี่ มัดละสามบาท มัดละสามบาทประมาณสิบ สองสิบสามลำนี่แหละครับ ลำอ้อยนี่ เนี่ยครับพื้นที่มันนี่แกก็สิปลูกอ้อยอีกประมาณเจ็ดแปดไร่ มันปลูกมันหลายมัน น้ำมันถ่วมมันมันเน่าทุกปีครับ
ไปข้างหลังนี่เฮ็ดเป็น
ครับ
รีสอร์ทสบายเลย
<laughs> ครับ แมนครับ
ติดไปห้วยนะ
แมนแมน อันนี้เป็นอ้อยของเชฟบ้าวสุภาพตรงนี้นี่ครับ พี่น้องกัน ทิดลาครับเชฟบ้าวสุภาพนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับ แกก็สิ พอแล้ว สงสัยสิได้ขนสองเที่ยวพอละ นี่ครับเอาไปปลูกอีกบ้านหนึ่ง บ้านดุง เพราะว่าแกไปเช่าทีข้าเจ้าส่วนแกไปเฮ็ดน้ำนะครับ ไปเฮ็ดน้ำกับไทบ้านนี่แหละ เพราะว่าแกมีเครื่องมือมีรถอีสมมีรถไถว่าซั่นเถาะ คนผู้เดียวครับดูแลบ่ค่อยไหวเรื่องของเจ้าของแน่เรื่องของแม่แน่ครับ เรื่องงัวเรื่องกล้วยโอ้หลายสิ่งหลายอย่างสิล่ะ กูค้ากลับไปหากินตั้งตั้งประเทศแล้ว บ่มีคู่ค้าแล้วบัดนี้ ไปครับบัดนี้สามทิศกสิอ้วยเข้าบ้านแล้วสิไปเบิ่งอัน คู่ แนวสิปลูกของของลุงยัดเรายกไว้ให้เมื่อเช้านี่แหละว่ามันสิคู่ใหญ่คู่น้อยซ้ำใด มันสิได้ ปรับสิได้กวดขี้ดินออกหลายปานใดก็สิไปเบิ่งสะก่อนครับนี่แหละครับบรรยากาศ ทางใต้บ้านบรรยากาศที่ลาเอาอ้อยขึ้นรถเสียอ้อยไปปลูกครับ ปลูกเพื่อว่าปีหน้าพุ่นละก็จังสิได้ ตัดผลผลิตมันครับ สิเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ก่อนครับ ครับท่านนี้สามทิศก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮามุสุขุสุขคนละครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิศติภาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียวไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ